สวัสดีครับวันนี้นะครับ AJ นะครับอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ เป็นโรงเรียนของ AJ นะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ เป็นโรงเรียนของ AJ นะครับ แล้วน้องเอวาก็กำลังเรียนซัมเมอร์ขึ้นป.1 โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ อันนี้ AJ จะมารีวิว โรงอาหาร Golden Jubilee นะครับ ก็ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ มีหลายโรงอาหารเลยนะครับ แต่จะมารีวิวโรงอาหาร Golden Jubilee อันนี้นะครับ นี่นะครับ Golden Jubilee นะครับ อันนี้จะเป็น ด้านข้างโรงอาหาร Golden Jubilee นะครับ โรงอาหาร Golden Jubilee นะครับ นี่ วันนี้เป็นวันของ นักเรียน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีตรงนี้นะครับ นี่ครับตู้ ATM ตรงนี้ นี่ครับ ด้านบนนี้เป็นห้องเทควันโดนะครับ นี่ อันนี้เป็นที่เติมบัตรนักเรียนนะครับ ที่เติมบัตรนักเรียน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ ล้างมือนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นที่ล้างมือตรงนี้ นี่นะครับโรงเรียน ก็จะเป็น อย่าง นี้นะครับ อันนี้จะเป็นที่ขายน้ำนะครับ ร้านขายน้ำ นี่คือร้านขายน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่ามีหลายน้ำเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างตรงนี้เป็นไอติมนะครับ แล้วก็แถวนี้จะเป็นที่ซื้ออาหารหมดเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ แล้วก็ร้านข้าวอันนี้ด้วยครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับ แล้วก็ร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยว นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ นี่ แล้วก็มีร้านนี้นะครับ
ถ่ายได้ถ่ายรูปไหมลูก
ครับ ถ่ายลง YouTube ครับ
อ๋อลง YouTube ครับโอเคโปรโมทด้วยนะลูก
ครับ ครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นข้าวแกง นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่ครับ ร้านเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่ กีฬานะครับ ตรงนี้ห้องเต้นนะครับที่เห็น ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นครับ อันนี้จะซูมนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ มีหลายร้านเลยนะครับ นี่ครับห้องน้ำ ก็ตามป้ายเลยนะครับห้องน้ำ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ AJ ด้วยนะครับ เพราะว่าช่อง AJ นะครับคนติดตามกำลังจะ 1,000 คนแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิด AJ คนติดตาม 1,000 คนนะครับ AJ จะทำ Q&A คนติดตาม 1,000 คนนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง AJ ด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วมาโผล่อีกทางหนึ่งแล้วนะครับ นี่ <coughs> Golden Jubilee นะครับ AJ เปิดคลิปตรงนู้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะไปให้ดูที่ที่เป็นหน้าปกของคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ยาวมากเลยนะครับ4 นาทีนะครับ ของช่อง AJ นะครับ ยาวมาก <coughs> คลิปนี้ก็จะเสียงเบาหน่อยนะครับ เพราะไม่ค่อยสบายนะครับ นี่นะครับ Golden Jubilee อันนี้เป็นตรงที่จะเปิดคลิปนะครับ อันใต้นี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ด้านใต้นี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ ตอนนี้ค่ะ ใครดูอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ อันนี้จะเป็นที่ที่จะถ่ายหน้าปกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เจไม่ได้ให้ดูด้านหน้าเลยนะครับ นี่ ก็จะ สวยมากเลยนะครับ นี่ ใครดูคลิปนี้จบนะครับโชคดีมากเลยนะครับ เพราะ ด้าน ท้ายคลิปนี้นะครับ สวยมากเลย นี่นะครับ สวยมาก ต่อไปจะไปรีวิวตรงห้องนาฏศิลป์นะครับ ตอนนี้จะรีวิวโกลเด้นก่อนครับ นี่นะครับ โอ้ สวยมากครับ ลมแรงด้วย ก็อาจจะมีลมเข้ากล้องนิดนึงนะครับ
หลังจากนี้ก็จะเตรียมเอกสารบก
นี่นะครับ สวยมาก ก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ AJ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ AJ นะครับ ถึง 1,000 subscribe ด้วยนะครับ เพราะ AJ จะทำ Q&A คนติดตาม 1,000 คนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ AJ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย